Basic สุดนะผมในทุกๆอย่างสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่กับเกม SMASH LEGENDS นะผมในวันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวละครปีเตอร์ปาร์เกอร์ของเรานะผมเป็นตัวละคร basic ที่สุดนะผม basic มากๆนะผมเนื่องจากว่ามันน่าจะให้เล่นเป็นตัวแรกของเกมนะผมและเป็นตัวที่ใช้งานได้หลากหลายที่สุดแล้วนะผมเล่นอะไรก็ได้นะผมถ้าคุณคิดจะเล่นถ้าใจคุณรักนะผมปีเตอร์เป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นได้ไม่ทุกอย่างเลยนะผมทุกอย่างจริงๆนะฮะเป็นตัวที่ basic ที่สุดแล้วนะผมไม่บังคับว่าต้องไปด่านโน้นด่านนี้เท่านั้นนะผมไม่เสียเปรียบอะไรมากนะฮะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ basic โคตรๆนะผมเออเล่นได้ทุกอย่างทุกสไตล์จริงๆนะครับโดยผมนะผมไม่ต้องอาสาธยายถึงความเก่งกาจของมันเยอะเนาะเนื่องด้วยที่มันเนี่ยเป็นตัวละครที่ มี skill ที่รุนแรงมากๆเอาตรงๆก็คือความโกงของมันก็คือ skill ของมันเนี่ยแหละนะผม skill ของปีเตอร์นะผมอันนี้คือผมไม่ติด buff อะไรนะผมมีแค่ buff perk ที่ผมใส่นะเดี๋ยวจะแนะนำทีหลังนะผมกับ rune นะฮะ enchant ด้วยแล้วผม <laughs> rune นี่อาจจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่มาดูนะผม skill ทีเดียวนะฮะ ปับ สองพัน <laughs> ผมติด rune หนึ่ง stack แล้วผมใส่ rune damage มา ปับ สองพันหนึ่งปับสองพันสอง full combo ปับ สองพันสามแรงชิบหายแล้วผมพูดได้คำเดียวว่าแรงชิบหายเลยนะฮะรายละเอียด skill นะผม cooldown แค่ สามจุดห้า วิเท่านั้นนะผมทำ damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะผมสำหรับ basic เนาะแบบไม่ติด combo เหมือนผมนะฮะโอ้โหติด combo ทีไม่แรงคิดแต่คิดแต่เลยนะผมปับ ได้ try it all นะผม <laughs> combo ที่ผมใส่นะผมถ้าเล่นในยินแดนนะผมนี่นะผมจะใส่เป็นได้นะฉับไวเนาะก็แนะนำไปคลิปที่แล้วนะผมไม่รู้ว่าคลิปที่แล้ว หรือคลิปต่อไปนะผมไม่รู้จะลงวันไหนนะผมเพราะว่าผมอัดไปสองคลิปเนาะไม่รู้จะลงสลับกันหรือเปล่านะฮะฉับไวนะผมใช้ได้ดียินแดนนะฮะ combo ที่ผมจะใส่ไปนะผม perk นะผมจะใส่เป็น perk นี้นะผมก็คือมันจะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีครั้งต่อไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมเมื่อไม่ทำมาโจมตีนะผมเป็นเวลาสองวินะฮะยืนนิ่งๆนะผมหรือถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยสองวินะผมคุณจะตีแรงโคตรๆนะฮะในการโจมตีครั้งต่อไปนั่นเองนะผมส่วน perk นี้นะผมดาบหนักนะฮะ skill ที่ใช้งานบนพื้นดินเนี่ยจะ knockback ศัตรูไปไกลขึ้นอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะผมก็คือตบทีตายห่า get ไหม combo นี้นะผมเน้นตบทีเดียวตายห่านะฮะเนื่องจากว่าเกมเนี่ยการ knockback แต่ละอย่างเนี่ยมันจะนับตามเปอร์เซ็นต์เลือดของเลือดของเราวัดอีว่าเราเลือดเหลือเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย knockback มันก็จะหนักขึ้นตามนั้นนะผมยิ่งเราเลือดน้อยเราก็จะยิ่ง knockback ไกลประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใส่ combo แบบนี้ก็คือทำให้เขา knockback ไกลแบบไกลยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะผม enchant นะผมจะใส่เป็น enchant กองหน้านะฮะเนื่องจากว่าตบเขาไม่เอาทีเดียวแบบหน้าหันเลยนะสามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ก็เงื่อนไขอะไรก็คือเมื่อพลังชีวิตของศัตรูมีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมส่วน enchant ป้องกันเนี่ยใช้ได้หลายอย่างนะโล่ก็ใช้ได้นะครับผมอ่าโล่ก็ใช้ได้เนาะแต่ไออันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะผม rune อ่าอะไรนะ เด้งเลือดนะฮะเด้งเลือดเลยว่าเจ็ดนะผมก็เลยใส่เด้งเลือดมานะผมเด้งเลือดว่าเจ็ดจะดีมากๆนะครับส่วนนะผม rune หลักเนี่ยเลือกได้สองอย่างนะ ว่าคุณจะเป็นสาย damage นะผมน่าสะสมของจะเลยนะผมหรือหรือนะผมคุณจะไปเป็นสายยื้อนะผมก็คือฉกโจชกพิตาเนาะเพราะว่า skill เราเนี่ยตบทีเดียวหน้าหันอยู่แล้ว สองพัน เห็นไหม basic ก็คือ สองพัน นะฮะเราสามารถเอาไปยื้อได้นะผมยื้อให้เรามีชีวิตได้ดีขึ้นได้แต่ถ้าอยากออกแรงยิ่งขึ้นเข้าไปอีกก็ใส่อันนี้นะผมน่าสะสมจะเลยเนาะตอนนี้เนี่ยผมว่าเขาเอามาเล่น knockback นะฮะ knockback แบบ knockback เข้าไปอีกนะผมทำให้คุณศัตรูเนี่ยตายแบบตายแล้วตายอีกนะฮะ <laughs> ส่วนอันนี้ผมก็จะใส่เป็นคึกขนองนะผมเอามาลด damage ในยินแดนนะครับ มันก็จะเป็น combo basic หลักๆที่สามารถเล่นได้ดีในยินแดนนะผมและโหมดอื่นด้วยเช่นกันนะสามารถเอาไปเล่นดูทัดดาวก็ได้นะผมหรือทีมทัดดาวก็ได้นะครับ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยอ่ะคือถ้าจะไปเล่นสองโหมดนั้นนะปรับปรับแค่สองอย่างก็คือ spell เนาะเอาลองใส่ spell อื่นก็ได้นะฮะแต่ spell ที่อ่าจะว่าไงดี spell เนี่ยมันต้องซื้อไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มสุดก็คือใส่แค่ spell ฉับไวเนี่ยแหละนะครับผมมาลองกดให้เล่นให้ดูเลยยินแดนนะครับมา เรามาเล่นกันรอบแรกด้วยที่คนสอง bot หนึ่งนะฮะ โอเคผมมันจะเจอคนในกิลด์เราด้วยนะผมแล้วก็เจอ bot นะฮะแมวหลงบ้านนะ อ่า ตบพันหนึ่งพันแปดเมื่อกี้เป็นไง อ่า ตบไม่โดนโอเค รอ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  โอ้ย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  ฮึบตบหุ้ยไม่ทันตีหน่อย จะมัวแต่ตบนะผมตีนิดนึงนะผม ตีธรรมดาปีเตอร์ก็เป็นการโกงเหมือนกันนะผมเนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์ของแป้งเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมโอ้ยโอ้ย โดด ตบแป้งเลยสองพันหนึ่งโคตรจุก อ่า ก็อติปับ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  ตบพันแปด เอาออกเอาเอาบอกก่อนโอเค เรียบร้อยนะผมนะรอนะผมรอ เอ่อ ปึ๊บตบแป้งเลยสองพันหนึ่งอติอติ อ่าว่าแต่เขาจะกดอตินะผม โดดนิดหนึ่งโอ้ยไม่ทันชิบหาย มา เรดปีเตอร์ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะผมพยายามรอตบแบบนี้นี่แหละนะครับผม basic สุดแล้ว ตบไปสองพันสอง ตีเอาออกหน่อยเอา ตบไปเฉย ตบ skill ปับปับปับโอ้โหไม่ทัน รอบนี้แอบแย่นะทุกคนเพราะว่าฝั่งเรามี hook ที่ค่อนข้างจะอื้อ เฮียโดนสามตัวเอาดิ อ่า ตบไม่ทันตีธรรมดานิดนึงโอ้ย โอ้ยอ่าโอเคโอเคโอเค อ่ามียาไหมมียาไหมไม่มี ตบไม่โดน เจ็บเจ็บเจ็บ ตบโอเค เล่นปีเตอร์ไม่มีอะไรมากนะผมมีแต่คำว่าตบนะฮะ ตบ โอเคมันตบกู รอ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  เราต้องใจเย็นนิดนึงนะผมเพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะฝั่งเรามันไม่มีคนยืนนะผมบอทเราไม่ยืนอยู่แล้วเนาะกด skill ข้ามไป ulti ข้ามปรับโอเค ปึ๊บ ตบหลังดาบพันแปด ตัวยอด ตบไปที่หนึ่งพันหกอุ้ย อ่าเรียบร้อยนะครับผม เออคือรอบนี้นะผมฝั่งเรามันมีคนยืนนะผมเลยต้องแบบว่าแอบต้องแบบ ใจเย็นนิดนึงตบไปเลยพันเก้า โอ้ย สวยโดนยิงกันนั่นนะฮุกกว่าโอ้ยเอ้ยเอาผมกดอะไรของผมเนี่ย เมื่อกี้ผมจะตบไอ้นี่เฉยนะ skill อ่าฮะ ตบไปเลยสองพันสาม <laughs> skill แล้วก็ ulti นั่นไงว่าละ อ่า ตบพันสองพันหนึ่ง เอ้ยชิบหายอึ๊บโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ทัน ปับปับปับ อุ้ยไม่โดน โอเค ตบไม่โดนโอเคแต่ได้วงอยู่นะครับผม แย่นะแย่รอบนี้แย่มากเลยปะยังยา ต้องรีบมายานะครับผมฝั่งเรามีแค่เราที่ยืนนะฮะดูดิโอ้ไม่เตรียมโดดละเอาเรียบร้อยแพ้ละ <laughs> อ่าเอออ่าเรียบร้อยแพ้ไปนะผมสำหรับรอบนี้นะฮะเปิดไปโดนอ่าคนในกิวเราเนอะผมโดดพร้อมกันน้องฮุกไม่ก็พยายามโดดอยู่นั่นอะ <laughs> ไม่ยืนยิงที่พื้นเลยเนอะผมเล่นฮุกเนี่ยยืนยิงพื้นนิดนึงนะผมนะ <laughs> ถึงจะแพ้นะผมเรามาดูผลประกอบการของการใส่ perk กับใส่อะไรของผมนะผมนี่นะฮะห้าไปเจ็ดแตกไปสองนะผมทำ damage ไปทั้งหมดห้าหมื่นหนึ่งนะผม ยืนวงไปสองนาทีครึ่งนะฮะยืนแล้วยืนอีกชิบหาย <laughs> เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะผมยืนดินแดนนะฮะไม่ว่าคุณจะเก่งเทพเก่งเจ๋งมาขนาดไหนนะผมก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะฮะถ้าทีมคุณไม่ work นะผมก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละนะผมนะ <laughs> เออคือมันไม่มีใครยืนไว้ฝั่งผมเมื่อกี้นะผมนะเหมือนอ้างได้นิดนึงนั่นแหละนะผมนะนิดนึงนิดนึงมาไหนๆแล้วก็เล่นรอบแรกที่ยืนแดนไปแล้วเรามาเล่นรอบสองให้ดูสำหรับอ่าทีมทัดดาวกันดีกว่านะผมว่าปีเตอร์เนี่ยมันใช้ได้หลากหลายจริงๆนะฮะไปทุกคนผมเจอบอท <laughs> มาผมว่าเดี๋ยวตัดไปยืนดินแดนเหมือนเดิมนั่นแหละนะผมทีมทัดดาวไม่ไม่มีคนเลยนะหมา move กลับมาในด่านยืนดินแดนสักนิดนึงนะผมหวังว่าจะชนะสักรอบนะผมสำหรับคลิปในวันนี้นะ <laughs> แต่เอาตรงๆก็คือมันเป็นตัวละครที่ basic ที่สุดสำหรับปีเตอร์จริงๆนะผมนะอ่าตรวจไฟปาระเบิด อ่าตบ <laughs> สองพัน ตีธรรมดานิดนึงเอาออกนะครับผม hitbox ตีธรรมดาปีเตอร์มันค่อนข้างจะส้นเท้านะผมพยายามกดๆด้วยเนาะตบอุ้ยจับหมาย อ่ากดอ่ะเออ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  โอเคโอเคโอเคยืนมุม อ่าฮะชึบ ตบ กด ulti เป็นไงโอเคขึ้นบก อ่าฮะอ่าฮะ ตบ พันหก ตบ อ่าฮะ เอ๊บ ตบไม่โดน อติ อือหือเป็นไง อ่า ตบไปวิ่งไปตบไปเลยไม่โดนใครเลยสตีธรรมดา อ่า ผมบอกให้กดตะเปลเพื่อเออตบไปเคียไปในโอกาสตบตบเลยนะผมไม่ต้องรอนะฮะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะผมเดินขึ้นลงพื้นปุ๊บตบปั๊บแบบนี้นะผมจบแล้วอ้าวไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะผมเล่นปีเตอร์นะฮะเห็นศัตรูจะลงพื้นปั๊บหรือเห็นศัตรูจะนิ่งๆนะผมตบแม่งเลยนะผมประสิทธิภาพการเล่นของมันจะคล้ายๆกับตอนเล่นลิงนั่นแหละนะฮะแต่เล่นง่ายกว่าเนาะลิงคือมันอาจจะต้อง combo นิดนู่นนี่นั่นนะผมแต่ปีเตอร์คือตบนะผมตบอย่างเดียวนะผมไม่รู้อะไรตบแม่งอย่างเดียวนะผม <laughs> ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะผมเล่นปีเตอร์นะตบแล้วก็ตบนะผมนะ มันเป็นตัวละคร basic จริงๆนะผมที่ผมแนะนำให้ทุกคนเล่นจริงๆเนาะถ้าคุณไม่รู้จะเล่นตัวอะไรนะผมไม่รู้จะซื้อตัวอะไรนะผมสามารถหยิบปีเตอร์นะผมทำปีเตอร์ไปก่อนได้นะทำปีเตอร์ทำของปีเตอร์นะผมอัพ perk ปีเตอร์ไปเล่นก่อนได้นะผมนะเล่นได้จริงๆนะผมไม่จำเป็นต้อง ไปแบบว่าเล่นตัวอื่นก็ได้นะผมเออมันเป็นตัวละครที่เล่นได้ดีจริงๆนะฮะบังคับก็คือสอง perk นี้นะผมนะบังคับเลยนะผมว่ามีแล้วจะดีนะครับผมเออมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นนะสำหรับเล่นปีเตอร์เนาะส่วน perk อันอื่นดีไหมนะผมคำตอบก็คือดีนั่นแหละนะแต่มันก็ใช้ได้บางสถานการณ์นะผมอย่างไอ้ perk เนี่ยเคลื่อนที่เร็วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแค่ตอนที่เราเกิดเท่านั้นไงตายเกิดหรือว่าเริ่มเกมนะฮะก็คือมันใช้ได้ดีบางด่านที่ต้องเข้าวงแบบว่าไกลๆนะครับผมอย่างไอ้ด่านที่มันขึ้นบนลงล่างอะนะครับผมนี่เดี๋ยวกดให้ดูนะฮะไอ้ด่านเนี้ยนะผมนะก็จะดีสำหรับ perk นี้นะครับส่วนไอ้ perk เลี้ยวนะผมจริงๆเนี่ยผมชอบมากนะฮะแต่ก็นะ ประสิทธิภาพมันไม่สู้ไม่เท่ากับตอนตบอย่างเดียวนะครับผมส่วนไอ้ perk ทองนะผมมันจะทำให้ skill กลางอากาศของเราเนี่ยมีคลื่นดูดกระแทกนะผมซึ่งก็ถ้าถามว่าดีไหมมันดีแหละแต่ปีเตอร์เนี่ยถ้ามันกระโดดสับเนี่ยมันจะเหมือนเป็นข้อเสียของมันนะผมเพราะมันจะนิ่งเนาะถ้าเราแบบว่าดักเขาไม่ดีนะผมเราเราโดดสับมั่วๆเราเรามีโอกาสโดนสวนตายหาได้นะฮะ perk ทองมีไว้ทำอะไรนะผมสำหรับผมนะเอาตรงๆก็คือสำหรับผมนะในความคิดผมนะผม perk ทองกับปีเตอร์นะผมมีไว้ใช้ดักพวกแม่นปืนนะฮะเพราะว่ามันจะอยู่ไกลเราไงถ้าเราแบบว่าเดินเข้าหลังมันไม่ทันหรือว่า เราทำอะไรมันไม่ทันเนี่ยไอ้ perk ทองเนี่ยจะใช้ได้ดีมากนะผมเวลาดักพวกแม่นปืนนะฮะ แต่ถ้าเราโดดพลาดก็คือชิบหายเหมือนกันนะผม นะถึงบอกจะดักไม่แม่นปืนนะผมแต่ถ้าเราโดดพลาดคือเราชิบหายแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ตบเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ <laughs> ลองดูนะผมถ้าคุณไม่รู้จะเล่นตัวอะไรจริงๆนะผมปีเตอร์ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะผมเล่นได้ทุกโหมดนะฮะทุกสไตล์นะครับโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ